เธอเราซื้อเครื่องดื่มอันนี้มาจากร้านจีนนะคะ อยู่ในเมืองฟลอเรนซ์นะ เป็นเหมือนนี่นะคะ เป็นเฉาก๊วยนะคะ ใส่กับน้ำมะพร้าว แล้วก็มีไอ้ซองๆนี้ให้มานะคะ เป็นกะทิค่ะ ทุกคนนี่เห็นไหม โอ้โห ตอนแรกนึกว่าน้ำอะไร พอชิมแล้วมันคือน้ำกะทิค่ะทุกคน อือหือ เดี๋ยวเราก็จะคนๆข้างในมันเป็นเหมือนเจลลี่แบบนี้เลยค่ะทุกคนดูดิ
Okay.
เดี๋ยวมาลองชิมดู
Fantastic. The last bus we have, midnight thirty.
อืม
Then we are back home quarter to one.
อืม อร่อยอยู่นะทุกคน นี่ อะ มันก็คือเฉาก๊วยอยู่ในน้ำมะพร้าวนะคะ แค่เขาแบบใส่กะทิมาให้อะไรเงี้ย อืม หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้ากลัวแบบมันไอเนี้ยจะเก็บไม่ได้ก็เขามีฝาแบบนี้ให้นะคะ ก็คือเจาะรู โอ้ยเล็บดิฉันแม่คือดำเถอะค่ะทุกคน นี่นะคะ เจาะรูอย่างนี้ <laughs> นะคะ แบบนี้ได้เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ